สวัสดีครับผมอูนะและนี่คือโดดเดี่ยวมาเล่นเกมคนเดียวก็อยู่ในหมากรุกเหมือนเดิมสืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงคลิปหมากรุกไปแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ในช่องมีคนคอมเมนต์เยอะขนาดนั้น ซึ่งก็ก็คือสามคนนั่นแหละ แต่ก็โอเคมาลุยกันต่อเหมือนเดิมนะก็คือว่าเราจะเปิดหมากแบบไทยๆถ้าอยู่ฝั่งขาวก็เปิดเป็นม้าโยงซ้าย คนผูกเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นก็ เอ่อสักอย่างหนึ่งเป็น โคนโคนเทียม แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งสีดำเราก็จะเปิดเป็นม้าโยงขวา อืม ทีนี้เราต้องเปิดเบี้ยไปก่อนเออ เหมือนเดิมนะเพราะว่าหมากรุกฝรั่งเขาจะเบี้ยต่ำกว่าหน่อย ถ้าเป็นหมากรุกไทยเราก็ เบี้ยมันจะสูง ฉะนั้นตัวไหนที่ในหมากรุกไทยจะต้องเปิดเป็นเบี้ยคู่อยู่แล้ว ผมก็จะ เดินในหมากรุกฝรั่งเนี่ยเป็นสองช่องไปเลย โอเค อันนี้ก็แลกควีนไป เพราะว่าควีนเป็นเม็ดอยู่แล้ว ฉะนั้นช่างมัน แล้วก็ถ้าเป็นม้าซ้ายเราต้องเดินโคนไป เอาเอา เอาไปอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วค่อยเดินเบี้ย โอเค เราก็เดินขุนมา เก็บเข้าฝั่งซ้าย อ๊บอ๋อผูกเบี้ย เดินแล้วในความเป็นจริงแล้วม้าซ้ายเนี่ยขุนเขาจะไม่อยู่ทางซ้ายแล้วเพราะว่าเราจะตีบุกฝั่งซ้าย ฉะนั้นถ้าขุนอยู่ฝั่งไหนมันจะอ่อนแอฝั่งนั้น ถ้าเปิดมาเสร็จแล้วก็เล่นตามหมากรุกฝรั่งต่อไป อันนี้เขาก็น่าจะเอาขุนขึ้นไหม แล้วก็เอาเรือไปใช้ ถ้าเขาไม่ทำเราก็นี่เลยที่ม้าเลย ให้ม้าเขาไปที่อื่นกลับไปที่เดิมเลย ถ้าม้านี่ก็ ก็ ก็ทิมไล่ ทิมไล่ไม่ ไม่น่า work เอานี่ก่อน อือ ถ้าเขาทิมมาเราก็กิน เขามากินเรากิน แล้วก็ตึ๊บปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันก็เท่ากันหมดอยู่ดี ก็เหมือนก็เสียเบี้ยฟรีตัวหนึ่งนั่นแหละ ใช่ไหมว่า กิน ใช่ใช่ใช่ แค่อันนี้เขาทิมเบี้ยมาเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า จะทำอะไรหน้าบ้าน งั้นก็ช่างเขาก่อน เปิดม้าซ้ายไปเลย เขากิน เขากินเรากินอ่ะ ยอมให้เบี้ยพังเลย แล้วเขาก็จะเอาบิชอปกินม้าไหม ไม่เอาด้วย เราก็จะต้องหลบนิดนึง กันเขาเอาเรือมากดหน้าขุนเรา เดี๋ยวเปิดบิชอปแล้วจะงานยุ่ง ทีนี้โอเค เราก็เอาม้าเราพัฒนาเข้าไป เราเล่นอะไรดีอีก เราเล่นเอาเรือมากดบิชอปตัวเองได้ อันนี้แลกไปเลย ถ้าเขาแลกก็จะดีมาก เพราะว่าเราจะขู่ลูกค้ากินเรือ เขาไม่แลก อันนี้ก็ make sense ตีรุก ตีรุกกับปึ๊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 บ ทิ่มม้าไปก่อน เดี๋ยวผมจะเอาม้าไปต่อ ปึ๊บ โอเค แล้วก็หลบเบี้ยพอดี เอา ไม่เอา งั้นเราก็ทำลายเบี้ยครับเลย เราก็ขึ้นขุนมาบล็อก มากันตามมาไว้ แล้วก็อันนี้มีเบี้ยฟรีอยู่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราเขากินน่า เดี๋ยวเราทำโครงสร้างเบี้ยกันดีกว่า ให้เป็นเบี้ยสองตัวที่มันอยู่ใกล้ๆกับกลางกระดาน เพื่อความได้เปรียบ เราก็จะมีเบี้ยซ้อนตัวหนึ่ง อันนี้เรากินเรือไปเลย ให้เขาเสียคลอง ตรงนี้ เราได้คลองตรงนี้ แล้วก็ เอานี่มาจับไว้ก่อน จับเบี้ยตัวจุดอ่อน อันนี้ผมเล่นเป็นบริดจ์นะครับ แล้วก็แต้มผมยังน้อยๆอยู่เลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนก็คือว่าถ้าเล่นเป็นแต้มสูงๆแล้วเล่นแบบนี้นี่ไม่น่ารอด อ่า อันนี้เราก็หลักสูตรตามปกติ ถ้าโดนม้าตีรุกเราให้เรายืนแบบนี้ ยืนแบบเว้นช่องหนึ่งกับม้าแบบแนวทะแยง แล้วกว่าม้าจะมาตีรุกเราได้อีกทีนี่คืออย่างนาน นี่เราเอาบิชอปไปจับม้า เขาเดินขุนไหม ถ้าไม่เดินขุนจะเดินอะไร เดินม้าหนี เดินม้าหนีเราทำอะไรได้บ้าง เราตีรุก รุก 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 เอ่ม เอา เอาเรือมายึดครองก่อน ฟืบ กิน กิน ไม่ได้ ไม่ work ตีรุกไป ขอที่เดินเล็กน้อย แล้วก็อันนี้รุกเรียบร้อย ได้มา เออ เอาเบี้ยกิน เราก็จะตีรุกอีก ถ้าเอาเรือกินก็ชนะเลย โอเค แล้วถ้าเขา เอ้ย น่ะ ถอยมาตรงนี้มันจะ เราสามารถเล่นบิชอปแบบนี้ได้ แต่ว่าต้องอ้อมหน่อย เอายังไงดีวะ ตีรุกไปเขาเอาขุนขึ้นมา เออ เอาขุนขึ้นมาก็ดีเลย เราจะไปเอาขังขุนไว้ตรงนั้น โอเค เอ้า เดี๋ยวนะ นั่นไง โอเค หาเสมอ บาย พลาดแล้ว เราพลาดแล้ว ไม่เป็นไร ขึ้นไป เอาพาร์ทพรก็ได้ อือ โอเค ชนะ กลับมาชนะไหม แต่มันเหลือบิชอปอะ ผมไม่ถนัดเลย ถนัดแบบเหลือเรืออะไรพวกนี้มากกว่า มา ตีคู่ บล็อก อืม เอ่ม กินรุก ลง ลง จับ แทง หลบ อ้าว กิน แล้วก็อันเบียตัวนั้นเราไม่ตายอยู่แล้ว เพราะเรามีบิชอประยะไกล นี่มา แล้วก็เดินนี่ ไม่มีตาเดินนะตี หมดตาเดินนะ ทีนี้เราก็บล็อกเอาไว้ เรียบร้อยชนะแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอ้ย ไม่รู้ว่าจะทันไหมแต่นะ ผมลองเปลี่ยนเป็นม้าดีกว่า อยากลองไล่ม้าบิชอป เพราะทุกวันนี้ผมก็ยังต้องฝึกอยู่เลยนะ ม้าบิชอป ยากยาก ต้องให้มันเข้าแกร็บจริงๆ มันถึงจะได้หน่อย อุ้ยชิปแล้ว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  เวลาก็น้อยเสมอแน่นอนอันนี้ไล่ไม่เป็น คือถ้ามันไม่เข้าสูตรไอ้ที่มันเป็นเรียงสามตัวนี่คือผมไล่ไม่ได้เลยอะ เอาไป ขึ้นไป แล้วก็เอานี่มา มา เรียบร้อยห้าสิบมูฟแล้วโอเคครับผมจบไปเกมแรกขอเขารีแมทสิเอาไหม นี่สี่บันเดอร์ โอเคไม่เอาก็ไป อีกเกมหนึ่งอ่านี่เป็นม้าเป็นม้าขวาละ เปิดหน้าคิงมา ปึ๊บปึ๊บป๊าปึ๊บป๊าเป็นซิซิเลียนในฝรั่ง เราก็ต้องมันต้องปูเบี้ยคู่ เราก็อันนี้ไปก่อนค่อยดันเป็นเบี้ยคู่ อือ กิน บิชอปเขาก็ถอยไป เราก็จะเดินเป็นเม็ดขึ้นมาอือแล้วก็เดิน เดินโคน อือ เขาตีรุกแล้วก็ ไม่อะไรเอามาบัง แล้วค่อยหลบขุนมาเข้าป้อมเป็นขุนวังนาย นี่เป็นคนเทียมเม็ดในหมากรุกไทย ตีลูกเอามาเอามาบังโอเคแล้วหลบ เขาต้องทิ่มมาระเบิด อู้หูย ก็ฝังไปเลยแล้วกันบิชอป ถ้าบิชอปเขาไม่วนตัวก็จะไม่มีอะไรเล่น มามาก็กินกินให้หมดโอเคอ่ะหลบฮะเดี๋ยวเอาคิงขึ้นไปเก็บ อู้ตีควีนตีควีน หลบให้ก็ได้แต่หลบไปไหนดี หลบมานี่แล้วกัน จอหน้าคุณอุ้ยไม่ได้เดี๋ยวนะเบี้ยตัวนี้ขาดนี่ว่ะ เอิมเอิมเอิม เอาอยู่ดีอะช่างมันปล่อยเบี้ยเลย เอาเปล่าไม่เอาจะผูกแล้ว เออก็ต้องกินแล้วเนาะ แล้วก็เอานี่เราเล่นมุกนี้เลยได้ไหม นี่ ขอเป็นหน้าด้านๆ เมดเลยนะตีลุกก่อนก็ได้แต่จับม้านะ เป็นสองเบี้ยแรกม้านะ อ่าเขามานี่ เขามานี่เราแก้อะไรได้ไหม เอาม้าเข้าไป อี ต้องทิมแหละไม่ทิมไม่ได้แล้วดีกว่า ม้ากลับไปตาเดิมโดนเมดเลย โอ้ อันนี้ผมยังเปิดรูปหมากไม่เสร็จแต่ว่าดันมาเล่นของฝรั่งแล้ว อือ อันนี้คือมีม้าฟรีสองตัวเลยมีมุมมุมนี้ก็ฟรีมุมนี้ก็ฟรีเอามุมนี้ก่อน ได้ทีเดินไปไล่ควีน ควีนกินนี่ อ่า อ้อบล็อกได้ เขาทิมไล่ เรากิน เขากินไม่ได้ โอเค มานี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวแพ้ ตีลุกเลย เบี้ยฟรีๆอีกหนึ่งตัว ขอแค่ได้จับมาแล้วมาจะกลับได้ไหม อ๋อ ถ้าเขากินมาจะกลับไม่ได้แฮะ ถอยไปอยู่กลางกระดาน เอ้า มาจริงว่ะ มีตารุกไหมไม่มี มีนี่รุกได้ แล้วเราก็กินม้าเขาอยู่ดี ม้าเขาก็ไม่รอดละ เขาใช้เวลาเยอะกว่าเราด้วย สบาย แต่หน้าบ้านเรานี่คือโล่งมาก ถ้าเขาเอาเบี้ยทั้งหลายมาตะลุมบอลตรงนี้ก็คือจบเลย แล้วเขามีบิชอปคู่ด้วย ในหมากรุกฝรั่งก็จะรุนแรงหน่อย ถ้าเขาในนี้ยังไงเขาต้องเสียม้าอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะเดินอะไรต่อ เราก็ต้องพัฒนาคนต่อไป ปึ๊บ อ่า ก็พอดี แล้วก็ที่เหลือก็ตามนั้นละ ตีรุก ตีรุก ถ้าเราเอานี่บล็อก เขากินเรากิน เช็คอีก เรากินเข้าไปอีก เราโลภ ได้ไหม ได้ดิ อ่ะ กินเลย เขาเวลาน้อยเขาต้องกินอยู่แล้วล่ะ แล้วเขาไม่กินเขาจะไปไหน ไม่ได้มีที่ไป เออ ก็ต้องอย่างนั้นแหละ เอาเบี้ยรุกอีกก็กินอีก แล้วก็เอาเรือมารุก เราก็หลบ หลบไหน หลบนี่ หลบเข้านี่ อ้าว เอาดิ ชอบอยู่แล้ว เออ หลบเข้ามุมนี้เลย กว่าควีนเขาจะวนมาได้อีกนาน ตอนนี้เรามีแต้มหมากเป็นต่ออยู่ บวกสอง แล้วก็รูปทรงเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่เขาจะเอาควีนกินม้าจริงๆกินไม่ได้เพราะว่าเรามีควีนผูกอีกที เราก็มาต่อเรือเขาได้ไหม เอาตรงนี้ดีกว่า กันบิชอปเข้ามาเพิ่มอีกตัว ถ้าเขามองไม่เห็นเขาก็จะเอาเรือกินเลย หรือเอาควีนกิน ประมาณนั้นแหละ โอเค ยอมแพ้ไป น่าจะจบแล้ว เป็นต่อทั้งเวลาและตัวหมาก อือบวกสี่ อันนี้กินได้เลย สบายๆ เราก็จะหาทางไปต่อเรือ แล้วก็จบเกม ชึบ เอานี่มา แล้วก็นี่ขู่ เอามาเช็ค กินเรือ รุกคาดกินเรือ เขาไม่ยอมอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ เราก็ทำนี่เลย ถ้าไม่ต่อก็เมดนะ ถ้าไม่ต่อเรือก็จะเมดเลย พอเราตามมาเรากันตานี้ไว้ ก็เหมือนติดแบ็คแลงนั่นแหละ ยังไง เช็ค โอเค อ่ะ ไม่ใช่ปัญหา แลกเรือได้อยู่แล้ว แต่เขาเอาเรือตีรุกอีก เราก็แค่หลบ ห้าวิ ไม่รอดแน่ อืม อุ๊ย มีตานี้ เอา โอเคเขาก็ต้องขึ้นมานี่แล้วก็รุกคาดกินเรืออันนี้ด้วยความเวลาเขาน้อยจริงๆผมเดินพลาดมากเลย โอเคอีกสักเกมเกมสุดท้ายแล้วกันนะครับอันนี้จะพยายามเปิดหมากให้มัน ครบๆก่อนแล้วค่อยบุกแล้วกันค่อยเล่น อันนี้จากฟิลิปปินส์ โอเคอันนี้กินเลยเบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยในแล้วก็เอามาไล่ แล้วเขาถอยกลับไปที่เดิมไหม ถ้าตาม opening ไม่แน่ใจ โอเคแล้วก็ เราต้องเปิดเป็น เบี้ยคู่ เอาโคนตั้งตึ๊บตึ๊บเอาโคนตั้งนี่แล้วก็เปิดเบี้ยตัวนี้เอาโคนตั้งนี่ โอ้จริงๆเราแทงได้เลยฮะเปิดเบี้ยคู่กับกระดานโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดตาควีนนะโซ เราก็ต้องปูเบี้ยไปก่อน ถ้าเป็นม้าซ้ายนะเบี้ยกลางกระดานมันขึ้นได้ไหมวะคิดก่อน อ๋อส่วนใหญ่แล้วเบี้ยเขาจะมาทิ่มสกัดก่อนนะ เท่าเท่าเท่าที่ผมเคยเล่นนะไม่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 แน่ใจ กินกินเช็คนี่เลยโอเค บุกบุกนี่ก็ได้อะจริงๆผมค่อนข้างที่จะรู้สึกวงเหวงเวลาที่แบบว่าไอ้ตรง เบี้ยตรง F มันมันหายเนี่ย อืม ขึ้นโคนแล้วค่อยแทงขึ้นมา อ่ะกินเลย ต้องเอาควีนกินแล้วก็คร่อมมันไป ถ้าเขากินนี่ก็ช่างเขาอ่ะกิน อ่ะกิน อ่ะต่อควีน อู้ไม่กินอยู่แล้ว เช็ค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  มีเบี้ยกำลังจะฟรี ถ้าเบี้ยฟรีก็ช่างมันดีเราไม่เข้าป้อมอยู่แล้วอ่ะ เอาเรือหลบนี่แน่ อุ้ยผมเล่นเป็นม้ามังกรนี่หว่าอันนี้เดี๋ยว ช่างมันอ่านี่หลบขุนได้ไหม หลบขุนได้เดี๋ยวไปกินเบี้ยฟรีหลบขุนก่อนเราต้องเปิดหมากให้เสร็จก่อนอ่านี่ ค่อยเล่น ฮึบ เอาจริงๆผมที่ผมเห็นก็คือเอาควีนตีรุกนี่แล้วก็กินเบี้ยนี้ไป แล้วเขาก็จะเสียเรือนิดหน่อยใช่ไหม ใช่ นี่ทำอะไรก็ช่างเขาไป ผมคงไม่เอาเรือตัดพี่ชอบหรอก นี่ตรงส่วนตาขาวยังโล่งอยู่ ทำอะไรได้ไหมทำไม่ได้อันนี้เอา อืม โอเค พร้อมบุก นี่ตีรุกไปก่อนให้เขาเอาขุนเก็บเข้าไป แล้วเราก็เล่นอะไรดี เล่นง่ายๆอันนี้ ขู่เลย จะเอาควีนควีนหลบ ควีนหลบแล้วเราไปไหนดี เราเอาเรือมากดหน้าขุนเขาไว้ เราจะไปเล่นฝั่งซ้ายรัวๆแต่ตอนนี้หน้าบ้านเราโล่งมากเลย อันนี้เอาบิชอปเช็คเราเอาบิชอปปิดกินกินกินควีนขึ้นนิดหน่อย น่าจะได้ โอเค เราก็ขู่ ขู่ไว้ว่าถ้าม้าคุณหายไป เจอกัน อืม แบบนี้ถ้าเขาต้องเอาเรือกินไหม อ่ะ กินไป เออ ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว โอเค เรือหลบเมื่อไหร่ก็เจอกัน อู้ ตีรุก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  เราหลบขุนข้างล่างเลย เดี๋ยวค่อยเอาบิชอปปิดได้ ยิ่งอยากลอง test ดูนะ ถ้าผมเดิน queen ตรงเนี้ย เขาจะเห็นไหม เขาจะเอา queen กิน queen ผมไหม แต่มันเหลือแค่สามตัวแล้วมันหลอกล่อทางสายตาไม่ได้ อืม เอ่ม เอายังไงดี ฮะ หลบมานี่ เช็ค ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค เขาบุกบ้านเรา เราก็บุกบ้านเขา กิน กิน เปิดไม่ได้ กิน กิน อ่ะ เอาอีก เอาอีก เพิ่มตัวตีเข้าไปอีก เปิดนี่ก็โดนกินเบี้ย เอิ่ม ถ้าเปิดอย่างนี้ เอ่อ มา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  เอา queen ไปอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาเรือมากด queen แทงข้างหลัง ถ้าเป็นเขาเขาจะเดินอะไร ต้อง ต้อง ต้องเปลี่ยน position เรือแล้วมาไล่ queen ไหม ถอยเรือมาไล่ queen อืม จริงๆเมื่อกี้ผมก็กินที่ไปได้เลยเนาะ โอ้โอเค ถอยเรือไล่ queen จริงด้วย เอา เอาอะไรก่อนดี เอา queen หนีก่อน โอเค กลับมาที่เดิม ไล่อีกผมจะเอาบิชอปมากด queen เขาละ โล่งมากเลยอะ อันตรายมากเลย โอเค อันนี้กินกิน work ไหมวะ ก็จะกิน queen เรา เออ เอาอะ โอเค ตีรุกก็ตีไปก็แลกเรือ เออ แลกเรือเสร็จแล้วก็ ผมก็จะขู่ mate เขาได้ ผมจะหลบนี่ เขาต้องตีรุกเท่านั้น อ่า ก็กลับมาที่เดิม ตีรุกอีก ต้องรุกล้อแล้ว เดินตัวอื่นไม่ได้ อู้ กินเลยว่ะ โอเค โอเค เขากองทัพเบี้ยเขาเยอะจริง จะหยุดยังไงดี อ่ะ เอาคุณไปช่วย อ่ะ โอเค อ่ะ เดินตัวไหนก็จะกินตัวนั้นนั่นแหละ โอเค ลุกไปก่อน อ่า อันนี้กดไว้ไม่ให้คุณเดิน อุ้ยไม่น่ารอดแน่เลย โอเค บังตา บังตาเบี้ยตัวเองไว้ กินแล้วค่อยกลับมา ทันไหม เดี๋ยวนะ ฟืบเขาเดินดิก กิน เขากลายเป็นควีน ไม่เป็นไร กดไว้ เดินไปเลย รุก รุกอีก แล้วก็รุกอีก ขอก่อกวนหน่อยเอาขุนไปอยู่หน้าพี่ที ไม่อยากเสมอ อ่ะลองดูเลยกัน เสี่ยงแล้ว เอาเสี่ยงเลย เดินเบี้ยมาเอ้ย ต้องเดินขุน เขาต้องเดินขุน ใช่ ถูกต้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ควีน ควีน อ่า เสมอไหม ถ้าผมไม่เดินโง่ๆ ก็น่าจะต้องเสมอได้ อึบ มา เอานี่เลย เอาเลย เอาไป แลกเลยไหม แลกเลย ไม่งั้นจะตีลุกรัวๆแล้ว เออ อ่ะ แลกไป เสมอ เอ้า ไม่เอา เอาเนี่ย เสมอ ค่อยเอาชนะเลยเหรอ จิตใจ อู้ ไม่เอาอ่ะ โอเค บังตาควีนให้หน่อย เอาเสมอแล้ว ขุนมา อ่ะ รุกอีก อุ้ย โอ้โห น่าเสียดาย นะ อ่ะ ตีรุกอีก ยังไงก็เสมอ เออ ไม่มีอะไร อันนี้เดินชิวๆให้ไม่มั่วจนเกินไปก็โอเคละ เออ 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 เรื่อยๆ เช็คมันทั้งวัน เออ ขึ้นไปนี้ เออ เออ บีบมันเข้าไป ไม่ ต้องไม่ให้เขาเดิน ตีรุกรัวๆ มีแต่เสมอ เออ เข้านี่หน่อย เออ เสมอ เสมอแหละ โอเค จะได้ไม่เสียเวลา กินเลยจ้า เออ โอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้เปิดหมากแบบเต็มตัวขนาดนั้นนะ ว่าก็ตอนนี้มันแต้มเท่าไหร่วะ เก้าร้อยสิบเก้า แค่นี้ก็รู้สึกว่าเปิดหมากแบบหมากรุกไทยก็เริ่มตึงมือแล้ว ด้วยความที่ว่าผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถเล่นแบบอันต่อไปแบบ move ตัวต่อไปได้เป็น best move ได้จะเห็นได้ว่ามี blunder เต็มไปหมดเลย ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับที่ดูดูอยู่ถึงตอนนี้ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่นอะไรประมาณไหน หรือให้ผมแก้ไขอะไรก็บอกผมที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ